สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสุ่มทีมเล่น สี่ สี่ แล้วนะครับวันนี้ผมมากับแฟนสองคน เดี๋ยวผมจะสุ่มไปสองคนว่าจะเป็นยังไง ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะทุกคนไปดูกันว่าจะเป็นยังไงสุ่มทีมสองคน สี่ สี่ จะไหวไหม
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
ไปชมคลิปกันเลยครับทุกคน
จบเกมนี้ปิดแล้ว จบเกมนี้ปิดเลขแล้ว ไม่มีใครมาแล้ว จะไปดันแรงใหญ่กัน จ้าจ้า
First blood. Double kill.
โอ้โห เราจะวิ่งหามันตายหมดละ
ขอบคุณนะ
ว่าจะวิ่งหามันตายหมดแล้ว ลากเราไม่ติดเลย
พบศัตรูแล้ว First blood.
ไม่รับแล้วครับผม ผมปิดเลขไปแล้วเนาะ
Double kill.
โอ้โหสองนัดไม่ดาว
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ First blood.
โอ้โหโดนสวนเกือบตาย หูดับเลย
ขอบคุณนะ พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย Double kill. Double kill.
ขอบคุณนะ
เล่นสไนยากเลยเน็ตปิงจัดเลยวะ
First blood. Double kill.
แสมเสยเลยก็อีแบกทีมเสยพี่ไม่ได้เปิดแล้วครับน้อง พี่ปิดแล้ว มาพรุ่งนี้นะครับ จะเทสมาพรุ่งวันนี้พี่ปิดแล้ว